สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวโมเดลรถหนึ่งต่อยี่สิบสี่นะครับ นี่คือโมเดล Lamborghini Centenario นะครับ นี่ครับ เป็นสเกลหนึ่งต่อยี่สิบสี่นะครับ ขนาดกล่องจะใหญ่ นี่ครับด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยจะเป็นบอกว่าค่ายนี้ทำรถอะไรบ้างนะครับ เป็นโมเดล ซึ่งผมซื้อเป็นคันนี้นะครับ นี่รหัส สองสี่ศูนย์หกสอง นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาแกะกันเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวรถ นี่ครับ ให้ดูละเอียดรายละเอียดนะครับครับ นี่ครับ ซึ่งสามารถเปิดได้นะครับ ฝากระโปรงหน้านี่ต้องกดปุ่มด้านล่างนะครับ นี่แล้วก็เปิดออกมาเลย ด้านใน แล้วก็ประตูก็เปิดได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ภายใน สวยมาก อีกข้างหนึ่งก็เปิดได้เหมือนกันครับ นี่ครับ ซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ สวยมาก ก็ฝาหลังก็เปิดได้เหมือนกันนะครับ จะเห็นเครื่องหมดเลยครับ นี่ รายละเอียดเครื่องนะครับ นี่ครับ แล้วก็จริงๆอ่ะสปอยเลอร์มันเปิดได้แล้วนะครับ แต่ว่ามัน มันต้องใช้อะไรมาเงี้ยครับ เพราะว่า ดูดิ เปิดโคตรยากเลย นี่ครับ ประมาณนี้ ผมเปิดได้ประมาณนี้ นี่นะครับ คันนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็บ๊ายบาย